สวัสดีค่ะ เอส ซี Maple นะคะ Isuzu มหานครสาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะ Maple จะมานำเสนอรุ่น สี่ประตูตัวเตี้ยของเรารุ่นนี้นะคะ สีเทาแลมโบสียอดนิยมเลย ว่าเจ้าตัวนี้นะคะมาจากโรงงานมีออปชั่น มีอะไรพิเศษบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมเลยนะคะ หน้าจอขนาดใหม่ แปด นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay กระจังหน้าใหม่สวยหรู Glossy Black มีทั้งเกียร์ออโต้และธรรมดาให้เลือก ไฟหน้าฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวที่ด้านซ้ายและด้านขวา ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย โอบกระชับคนขับและคนนั่งข้างได้อย่างปลอดภัย ไฟท้ายใหม่มองเห็นชัดเจนแม้ในเวลาค่ำคืน สวยทั้งภายนอกและภายใน